สวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับมา และสร้างความสนุก เพื่อให้ทุกคนนั้นได้รับชม และอาจจะมีการทำอย่างอื่น ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นก็ไม่รู้ แต่อยากขอให้ทุกคนนั้นช่วยกันดู เพื่อให้ช่องนี้ได้เดินต่อไปในอนาคต ผมอาจจะเริ่มทำไปแล้ว หรืออาจจะกลับมาทำใหม่ซ้ำ ทำไปทำมา จนไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ก็จะพยายามทำ จะพยายามลง หากวันไหนไม่ลงก็แปลว่าคือไม่ลง หวังว่าในคลิปนี้คงจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ สำหรับวันนี้ ฝากกด Subscribe ให้ด้วย ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องกด แต่อย่าดิสไลค์ก็พอ สำหรับวันนี้คงจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ สวัสดีครับ